สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ โลโบคาเฟ่ครับ
โรโบคาเฟ่ ยึดยึดเป็นช่อง
<laughs>
Kyozaki Toys เลยได้ไหมครับ
วันนี้วันนี้
เอาหยอกหยอก
วันนี้ Kyozaki Toys
ได้ สปอนเซอร์
มา
สปอนเซอร์
เป็นสปอนเซอร์
สปอนเซอร์ที่ไม่ใช่เป็นขวดนะครับ
ใช่ เดี๋ยวไอ้ไอเนี่ย พอขายเสร็จไม่ต้องลงบิล
เอาเลยเหรอเอากลับบ้านเลยเหรอ
เป็นสปอนเซอร์
หยุดหยุด
เพิ่งเพิ่งลงเองนะ
พอดี พอดีอย่างงี้พอดีอย่างงี้ วันนี้วันนี้โอ๊ตมาพอดีแล้วมาใส่ตู้
อ่า อ่า
พอดีเห็น เห็นเข็มขัดเส้นหนึ่งน่าสนใจแล้วตอนนั้นอ่ะแม่งแบบ
น่าเล่น น่าเล่น
แม่งโคตรเท่อะ
แล้วแล้วบังเอิญว่าพี่เอก เหมือนเหมือนจิตวิญญาณมันคลุกรุ่น
อ๋อพี่เอ อ๋อ
เขาไม่ได้คุกกุ่นหรอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้อนร้อนหล่นแล้วเนี่ยจะเล่นแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะ
เฮ้ย
เขาเขาไม่คุกกุ่นหรอกเราบีบให้เขาเล่น
นี่
อ่ะ เอางี้
เฮ้ยแต่ผมชอบตัวนี้
เดี๋ยว อันเนี้ยมามาเป็นกล่องมาอย่างดีเลย เดี๋ยวเราเปิดให้ดูวันนี้จะมาเล่นจะมารีวิว
เออ
ไม่เรียกเล่นดีกว่าอย่าเรียกรีวิว
เข็มขัด
เออเล่นเล่น
เลยเขาเรียก เขาแม่งรีวิวกันเยอะแล้วกูเล่นกูเล่น
คนรีวิวกันเยอะแยะเราเล่นเล่นแบบ
เล่นให้ดู
รีวิวนี่แหละเออ
มันๆอ่ะ เล่นแบบสไตล์เด็กโข่งอ่ะเป็นยังไง
อ่าอ่าโอเค
อ่า
เด็กเอาเด็กโขนเด็ก
อ่าพี่เอกเปิดเลยเปิดเลย
เหมือนเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลยเอ้
เออ
นี่เหมือน
เอ้
ย
ในหนังเลยนะ
ย
เอาดูว่าจะเปิดด้านนี้ก็โอ้ยด้านเลยเอาไหม
อืม อ่าเอา
โอ้โห ใช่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  โอ้โห
ขออนุญาต
CHM
เอาต่อเลยโอ๊ต
โอ้ยอยู่นี่เลยอ่า
เราก็เลยยึดเราก็เลยเลื่อน
อ่า
ยึดเลย
ตำแหน่งมาเลยครับ
พี่เอกผมไม่ค่อยสันทัดพวกอุปกรณ์ไรเดอร์หรอกพี่เอก
ยึดตำแหน่งเลย ได้ อันนี้ก็เป็น CSM
อธิบายเลย
อ๋อใช่ครับ
ซี เอ็ม
CSM
CSM เป็นเอ่อ double หนึ่งจุดห้า
Double หนึ่งจุดห้า
ใช่
คือปกติถ้าพวกไรเดอร์มันจะมีเข็มขัดที่เด็กๆเล่นเรียกพวก
ครับ
อ่า DX ใช่
DX ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นเลเวลสะสม
อ่า
อืม
ขึ้นมาแบบสะสมผู้ใหญ่ขึ้นมาเรียก
สำหรับผู้ใหญ่ขึ้นมาละ ผู้ใหญ่ขึ้นมาละ
ทำทำแบบเออเขาเรียกสมจริงคล้ายในหนังอะไรอย่าง
CSM สมจริงมากขึ้น
อ่า
นี้
อ่าอ่าฮะ
ครับ มันก็จะประกอบไปด้วย
หัวเข็มขัด
หัวเข็มขัดชื่ออะไรนะครับ
เอ่อ
ผมจำได้ว่ามันชื่ออะไร Driver Driver สักอย่างเนี่ยครับ
Double Driver
Double Driver
Double Driver อ่า
น่าจะใช่น่าจะใช่
ไม่เป็นไรช่องเราไม่ค่อยเน้นว่าต้องถูกต้อง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้
อ่า
มันไม่ต้องข้อมูลขนาด
ชมช่วยแก้ไขให้
มันจะมีแกนหลักๆก็จะเป็น ไซโคน
memory ไซโคนโจ๊กเกอร์
อืมโอ้มีเสียงด้วย
อ่ามือไปโดนแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยเอาตัวอื่นมา
จำได้ว่า double มันจะ
เล่นนะครับ
มันเหมือนจาก สองคนใช่ไหมรวมกัน
ใช่สองคน
แล้วก็จะเป็นแบบสีสีคนละครึ่งอ่ะ
ครับ
อ่า อ่า
เมม DX ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะมีเสียง
อ่าฮะ
ใช่
มีเสียงมีเสียงอ่า ครับ
ก็คือนี่นี่ตรงนี้จุดสังเกตเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันเป็นสีใช่ไหมมาเล่น
ครับ
อ่าฮะ
กับฝั่งเนี่ยฝั่งที่มีสีเหมือนกัน
อ๋อถ้าตรงนี้
ใช่เป็น
อ๋อ
สีเงินก็เล่นกับสี
อ๋อ
อ่าใช่ใช่
เงินแล้วใส่สลับกันได้ไหม
อ๋อ
คือใส่สลับเล่นกันได้ครับแต่ว่าถ้าเอาตามในหนังก็คือสี
อ๋อให้ให้
อ๋อ
มันจะต้องช่องใครช่องมัน
ตรงตามจริงคือ
มี
อ๋
เลย
mark มี mark อยู่ตรงนี้ซ้ายก็จะเป็นสีทอง
อ อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นสีทอง
ขวาก็จะเป็นสีเงิน
อ่า
อ่า
ทีนี้ทีนี้
แล้วก็ต้องบอกก่อนว่านี่คืออ่า CSM Double หนึ่งจุดห้ามันจะ
อือฮึ
อ่าฮะ
มีหนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ฟูโตะ
หนึ่งจุดห้าฟูโตะ
เป็นอนิเมะ ใช่ครับก็คือจะมีเสียงในอนิเมะ
อ๋อ อ๋อแ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ไม้ตายจะต่าง
ต่ว่าหนึ่งจุดห้ากับหนึ่งจุดห้าฟูโตะเหมือนกันต่างกันแค่เสียง่
เอ อ
กับอะไรนิดหน่อย
เหมือนกันใช่ครับแล้วก็ต่างกันที่เสียงเพราะอันนั้นจะมีเสียงเอ่อในอนิเมะเข้ามา
ในอนิเมะ อ่า
ครับนี่เรามาดูทีละส่วนก็ได้
ไซโคน
อ่าไซโคนอย่างนี้ พระเอกเขาจะชื่อฟิลิป
พี่เอกต้องใส่เข็มขัดไหมเนี่ย
เดี๋ยวใส่ เทนเทนฟิลิปก่อน
นี่นี่พระเอกพระเอกครับเนี่ย
เทนฟิ
เอา
พระเอก
ลิปมา
เทนเทนฟิลิป
สองคน
เทนฟิลิป
ไอ้ฟิลิปแบบจำเป็นใช่ไหม
ฟิลิป อ่า
ยังไม่เคยดู
ฟิลิปก็ อ่าอย่างนี้แล้วก็
อ๋อ เนี่ยเนี่ย
หลับเลย
เอากูแค่กดนี้แล้วกูก็หลับแล้วไม่ต้องคุยต่อไปแล้วนะ
จริงๆหลับเลย ไม่ต้องทำอะไร
มันมันจะต้องกดแล้วก็เสียบไปก่อนเ
อ่
กด
สียบไปเสร็จแล้ว
า
แล้วเสียบ
ถึงจะใช่
อ่า
เสียบเสร็จแล้วก็
เหมือน
วูบ
มี
วิญญาณจะไป
ไป
วิญญาณ
อยู่กับอีกคนนึงอะไรอย่าง
อ๋
ใช่ใช่ใช่
เงี้ยร่างมันก็เลยจะแบบ
อ
ไอเนี้ยจะมีคนละอัน
อ๋ออ้าว
อ่า
ผมหมายถึงว่าเหมือนกันคนละอัน
จะมีคนละอัน เหมือนกัน อ่าเวลาเรียกเข็มขัดมา
แล้วเสียบแค่ข้างเดียวนี้นะ
แล้วก็เสียบแค่ข้างเดียว
เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะไปรวมกัน
เสียบพอพอใส่ไปใช่
มันจะจะมารวมกันในในอันหลักอันนี้
อ๋อโอเค
อ่า พี่ฟงลองดูนี่เอามาลองเล่นดูนะครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้สมมุติว่าใส่แล้ว
ใช่
ไซคน
อ่านี่ให้ให้มันเห็นไฟหน่อยมันต้อง
แล้วก็ เราต้องเห็นด้วย
หน้าตา
โอ้โ
อ๋อต้อง
จริงจังหน่อย
ห
กดให้
หน้าตาจริงจัง
น่ารักจริงจังอ่ะ
หน้าตาจริงๆ
เอาปิดไฟหมดแล้ว
<laughs> ปิดปิดไฟมือมือจะปิดไฟอย่างนี้ก็ได้ครับจับไปจับแบบเนี่ย อ่า
อ๋อนี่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 นะ
อ่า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 
อ่าใช่เลย
อ้าวทำไมมันดังเงี้ย
มันเป็นอ่า
อ่าแล้วก็ใส่
แล้วก็เสีย ฟ้าบ ปึ๊บ
แล้วผมก็หลับเลยนะ
อ่า
เอาหลับไปเลยไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งหลับ
มัน <laughs> นี่
ยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อนี่พอใส่ข้างหนึ่งเสร็จมันจะมีเสียงรออีก
มันก็จะมีเสียง มันจะมีเสียง มันจะมีเสียง
ใช่ใช่เหมือนรออีกข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่งใส่อ่า
พระเอกก็จะมาอย่างนี้
อ่า
อ่า
แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นโจ๊กเกอร์
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นโจ๊กเกอร์อย่างนี้ครับอ่ะ
มันจะไม่เห็นนะพี่มันจะไม่เห็นเอาขึ้นมาอย่างนี้
อ่าผมถือให้อ่า
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
โจ๊กเกอร์
เอาแล้วแล้วเขาอยากแปลงร่างแล้ว
เอาละครับหน้าตาจริงจัง
อ๋อ <laughs> พี่เอกบอกหน่อยเขายังจับอยู่
เล่นรุนแรงมากเขาเล่นแบบเหมือน
มันเขาต้องทนุถนอมใช่ไหมฮะนี่ก็จะมีไฟเหมือนไฟมารวม
อ๋อมันมีไฟตรงนี้
มีไฟมารวม
แล้วมันจะมีร่างพูดอะไรไหม
ไม่อันนี้ก็คือจะแปลงร่างเดียวครับส่วน
ไซโคน
อ่า
ไม้ตายเนี่ย
โจ๊กเกอร์
ส่วนถ้าไม้ตาย
ใช่ไม้ตายมันจะต้องใช้ซองไม้ตายครับ
อ่า มีซองไม้ตายอีก
ใช่อันนี้เป็นตัวใช้ท่าไม้ตาย
นี่เป็นตัว
หมายถึงว่าพอแปลงเสร็จต้องมาใส่ใส่ซองนี้
ใส่ท่าไม้ตาย ใช่ครับ
อ่ะเนี่ยใช้ท่าไม้ตายครับ
แล้วเขาก็จะตบ
แล้วก็ตบใช่แล้วก็คือแต่ละเมมเนี่ยไม้ตายก็จะไม่เหมือนกันหมายถึงว่าในหนังนะท่าจะไม่เหมือนกัน
ในหนัง
อ๋อถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนตลับนี้ก็จะเป็นอีกท่าไม้ตายหนึ่ง
ถ้าจะไม่เหมือน ใช่
อ่าใช่ในหนังนะ
อ๋
ใช่
ครับแต่เสียงก็คือจะคล้ายๆแบบมัน
อ อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็น หนึ่งจุดห้า ของไอ้ตัวอนิเมะไม้ตายมันจะเลือกได้หลายแบบด้วยหมายถึงว่า
โอ้โ
อ๋อ
เสียงแบบตามฉากนั้นๆอะไรเงี้ยซึ่ง
ห อ่า
ก็ยังยังยังไม่เคยเล่นแบบละเอียดนะ
อืม
ขายอย่างเดียวเลยครับหลังๆ
ขายอย่างเดียวนะ
ขายอย่างเดียวเลยหมุนเงินไม่ทันนะขายอย่างเดียว
คือคือพี่มีความรู้สึกเวลาดูรีวิวอันเนี้ย เสียงมันจะยิ่งงองยิ่งงองยิ่งงอง มึน
เราตั้งใจฟังหน่อย
มึน เออ
เราต้องตั้งใจฟังนิดนึง
มันคือมันจะต้องต้องเดินเดินคือดูเนื้อเรื่องเนาะมันถึงจะ
อ้าวมันจะอิน
มันถึงจะอินไงว่าอ๋อไอเสียงไงตอนฉากนี้
มันมันถึงจะอิน อ่า
แต่พอมันดูมันรีวิวแล้วเราไม่เคยดูเนี่ยบางทีมันจะ
ยังงงใช่ไหมว่ามันคืออะไรทำไมเสียงอันนี้มัน
งัง
พี่ต้องลอง
ต่างมันเป็นอะไร
เนี่ยคือซีรีส์ที่ประทับใจ
มันต้องดูหนังด้วย
อ่า
ประทับใจเด็กโข่งเลย
เออ
อ่ามีเรื่องนี้แล้วก็
ก็คือ
ไม่มันมันเป็น แนวมันเป็นแนวนักสืบไง
Zero One
อ่า
นักสืบนักสืบสวนแล้วมันสนุกครับ
แต่แต่แต่จริงๆคือถ้าถ้าบ้านเราอ่ะไม่ได้ฮิตเหมือนญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยถ้า
อ๋อที่ญี่ปุ่นคิดกว่านี้อีก
ฮิตฮิตกว่าตอนที่เรื่องนี้ออกมาเลยนะ
อ่า
อ่า
อ่าแต่ว่าบ้านเราอ่ะมันเหมือนพอมันเป็นแนวสืบสวนใช่ไหม
อ่ามันมันไม่อินมันตึงไปไม่หนุก
บางทีเด็กก็อาจจะดูมันตึงไปอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าถ้าสำหรับวัยแบบเราหรือว่าวัยรุ่นแล้วเขาก็อาจจะชอบไงเพราะว่ามันก็แนวอ่ะเฮ้ยสืบสวนแบบคนนั้นหรือเปล่าคนนี้เป็น
อืม
ครับ
คนร้ายคนนั้นเป็นคนร้ายอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออ
อันนี้ก็ไอตัวที่เป็นเงินกับแดง
สีเงินกับสีแดง
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีใช้อาวุธเป็นตัวกระบอง
อ่า อืม
เสียงก็จะเปลี่ยน
เสียงก็จะเปลี่ยน
ทีนะครับแสงแสงมันก็จะมีมาผสมกันตรงกลางอะครับ
อ่าแสงก็จะเปลี่ยนด้วยปะ
เปลี่ยนด้วยฮะ
อ่า เป็นแดงกับสีขาว
ใช่ก็ตามตาม
อ่ามันก็ตามตามไอ้เข็มขัด
memory
ตามกับ memory
ไอ้ตามไอ้ตลับ memory นี้เลยใช่ไหม concept นี้เหมือนทำไดเนาะ
ใช่ฮะ
ถึงอ่า
ทำไดใช่ป่ะ
อ่าใช่รูปแบบ
อ่าใช่ครับเป็น
ถึงไหนแล้ว
ประมาณนั้น
memory
ข้างหน้าเลย
อ่า
ถึงไหนแล้ว
ถึงไอ้นี่แล้วถึง
แล้วก็ ถึง
เมมสุดท้ายคู่คู่
memory
memory
สุดท้ายแล้ว
คู่สุดท้าย
นี่แล้วก็ใส่
เดี๋ยวที่พวกคุณลืม
เหลืองกับฟ้า
ปึ้ง ปึ้ง
ลืมอะไร
ตัวเนี้ยพี่จำได้ซื้อไอ้ กันผ้าหรืออะไรอ่ะตัวใหญ่ๆมาประกอบเล่นอ่ะชุดไม่ให้
อ๋อชุดผ้าใช่ไหมชุดผ้า
ชุด
ชุดผ้าชุดชุดพลาสติกประกอบอ่ะ
นั่นแหละ ฟิกไลท์
อ่า
ฟิกไลท์ไง
ฟิกไลท์
ฟิกไลท์ป่ะ
อ่า
Figure-rise
ฟิกไลท์แลน
เออที่มันออกตัวนี้ก่อน
สามร้อยเยนเอ้ยโทษที
เออ สองร้อยเยนเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
ซื้อครับซื้อครับซื้อครับ
ยังมีอยู่ไหมพี่เอก
ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนนี้เขาเรียกว่า
Figure-rise นี่แหละ
Figure-rise
ก็ไลท์
ฟิกไลท์ stand
Figure-rise stand ใช่
หนึ่งต่อร้อย
อันนี้ก็คือ
หนึ่งต่อร้อย
ใส่เข้าไปแล้วจะเป็นท่าไม้ตายก็คือกดปึ้ง
เป็นท่าไม้ตาย
อ่า
ไม่แต่นี้มันเป็นเสียง
เป็นเสียง
กึกเพราะว่ามันต้องเล่นกับตัวปืน
ปืน
อืม
อ๋ออ้าวแล้วปืนอยู่ไหน
อ่าเพราะว่าปืนจะเป็นไม้ตาย
เรายังไม่รีวิวอาวุธเรายังไม่เล่นอาวุธ
เราเล่นอุปกรณ์แปลงอย่าง
เรื่องอุปกรณ์
คืออย่างงี้
เดียวก่อน อ่า
ตอนตอนแรกอะที่โหแม่งติดลูกค้าเมื่อกี้กำลังจะโม้ผมจะบอกว่า
สนุกสนาน
Double เนี่ย มันเป็นไรเดอร์ตัวแรก ที่พระเอกอะสองคน
อืม
อ่า
แล้วก็แปลงร่างเป็นตัวเดียว
อืม
แต่มันคนละครึ่ง
อ่า
half half
อืม
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วทีนี้เนี่ยฝั่งหนึ่งอะฝั่งหนึ่งอะจะเป็นจะเป็นโจ๊กเกอร์
ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
อีกฝั่งหนึ่งอะเป็นไซ
เป็น
ไซโคน
โคน
อืม
คือมันแทนฝั่งฝั่งฝั่งโจ๊กเกอร์เนี่ยข้างซ้ายมือเนี่ย มันแทนด้วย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 เหมือนกับรูปร่างอะ รูปร่างอะ
อืม
พี่นึกออกอะรูปร่างอาวุธอะไรอย่างเงี้ย
ร่างกายร่างกาย ร่างกาย
อ๋อ
ส่วนส่วนทางทางขวามืออะจะเป็นธาตุ
ร่างกาย เป็นสมอง
เข้าใจคำว่าธาตุปะ
อ่า
เนี่ยอันนี้อันนี้ลมอันนี้ลม
ไฟลม
อ๋อ
อ่า
แล้วก็
อันนี้ไฟ
อันนี้ไฟอันนี้มันเป็น
แล้วก็
อันนี้
ยืดหยุ่นอ่ะมันไม่รู้ว่าเป็นยืดหยุ่นอ่ะมันตัวเขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็น เป็นเป็นเออความความยืดหยุ่นอะเหมือนลูฟี่อะ
อ๋อพระจันทร์ใช่ไหมเนี่ย
ยืดหยุ่น พระจันทร์
ทีนี้มันมันมันออกมาแม่งโคตรเท่เลย ด้วยโครงเรื่องของมันอะโครงเรื่องของมันอะเป็นนักสืบ
อืม เอาแล้วเอาแล้วเข็มขัดมาแล้ว
อืม
อ่าโชโชทาโร่เนี่ยพระเอกเนี่ยที่เป็นเป็นโจ๊กเกอร์เนี่ยมันจะเป็นนักสืบ
อืม
ส่วน อ่าฟิลิปอะฟิลิปมันจะเป็นลูกของตัวโกง
ฟิลิป
อืม
แล้วมันเป็นเด็กอัจฉริยะ
ผู้ร้าย อืม
อืม
มันเป็นเด็กอัจฉริยะแล้วแม่งมาผสมกันคือคนคิดเนื้อเรื่องอะระหว่างนักสืบกับเด็กอัจฉริยะ
อ่า
เหมือนเอาเอาเหมือนแบ่งโคนันเป็นเหมือนเหมือนเอาเรื่องโคนันแบ่งเป็นสองภาคอะ
อ่าอ่า
นึกออกอ่ะ
อ่า
คือคือพอโชทาโร่พอหนึ่งในหนึ่งตอนเนี่ยโชทาโร่จะออกไปออกไปปะทะ
ไปไปสืบไปสืบ
อ่ะส่วนฟิลิปอ่ะจะเป็นคนหาข้อมูล
อืม อ๋อ
แล้วด้วยในยุคนั้นอ่ะคอมพิวเตอร์มันอาจจะจะจะยังไม่ได้เทคโนโลยีมันอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ใช่ป่ะมันก็แทนด้วยการที่ฟิลิปอ่ะมีคลังเป็นเป็นเด็กอัจฉริยะมากมีคลังคลังหนังสืออยู่ในหัว
อืม
อ่ะพอมีคลังหนังสืออยู่ในหัวเสร็จอยากได้ข้อมูลอะไรอ่ะฟิลิปจะนึกนึกเสร็จแล้วมันไปหยิบหนังสือเนี่ยออกมา
ใส่ข้างนู้นก่อนไหมพี่
ไม่มันต้องมี key ก่อนมี
ข้างนี้
key ข้อมูลเพื่อที่จะใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็มันก็จะเลือกเฉพาะที่เป็น
อ่ามี key ข้อมูล
key เหล่านั้นขึ้นมาให้เลือกว่า
อ่า
อ่า
สมุดเล่มนี้มี key อะไรบ้าง
จะแก้จะแก้แก้ปริศนายังไง
อ่าเหมือนต้อง
อ๋
อ่า
ต้องใส่ key ไปเรื่อยๆจนจน
อ
แล้วมันจะขี่
สุดท้ายแล้วจะเจอ
งั้นที่
เคลียร์
หนังสือเล่มหนึ่ง
ที่โอ๊ตบอกว่าตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างตึงๆบ้านเราเลยไม่นิยมเท่า
ก็ไม่เด็กๆไงเด็กๆดูแล้วอาจจะงงๆหน่อยว่าเออใช่
เด็ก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 บ้านเราดูแล้วจะแบบมึนๆก็เลยไม่
แต่ไม่นะแต่ผมผมดูแล้วผมดูแล้วชอบนะ
ไม่อันนั้นตอนวัยเรามันเราวัยโตแล้วไงเราวัยรุ่นเราอันนี้แล้วไง
มึงโตแล้วไง สมมติเจ็ดขวบดูมันก็มึน
อ๋อหมายถึงเด็กๆ
แต่
ใช่ป่ะ
ดูแล้ว
ว่าเด็กๆดูแล้ว
เด็กๆ
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ใช่ใช่คือคือ
ดูแล้วอาจจะตึง
เอ้ยแต่อย่าลืมเลยว่าถ้าถ้าถ้ามันไม่ดังอ่ะมันไม่ไม่ไปถึงฟูโตะฟูโตะซังหรอกนะ
ไม่ไม่คือคือญี่ปุ่นน่ะญี่ปุ่นดัง
ในยุคนั้นเหรอ
ๆญี่ปุ่นดัง
มาก
อ่าญี่ปุ่น
แต่บ้านเราอ่ะ
ระเบิด
ดังมาก
ด้วยบ้านเราอ่ะดับเบิลมันไม่ได้ดัง
ดังแต่ไม่ดังระเบิดเถิดเทิงใช่ไหม
เอาเอาเงี้ยถ้าเกิดเทียบอ่ะสู้สู้โอนไม่ได้ ไรเดอร์โอ๊ต
อ่าไรเดอร์โอ๊ตไรเดอร์โอ๊ต
ไรเดอร์โอ๊ตดังกว่าใช่ไหมแต่แต่
ไม่ดังกว่าเพราะว่า
มึงจะบอกสู้มึงไม่ได้
ที่ญี่ปุ่นน่ะ
เออมี
อ๋อ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออ ว่าแล้วลากเรื่องอย่างนี้
อ่า
อะไรครับเนี่ย
อ่าแต่คืองี้แต่คืองี้พอพอมันไปถึงกลางเรื่อง
เออ
ใช่ป่ะ
อ่า
ปกติปกติ
พี่เอกยืนหน่อย
พี่เอกอยากแปลงร่างแล้วอ่ะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
ไม่
พี่อยากแปลงร่างแล้ว
ให้เดี๋ยวให้แปลงเดี๋ยวให้แปลงท่านี้
เดี๋ยวให้แปลเดี๋ยวให้ยืนถ่ายนั้นเลย
เดี๋ยวให้แปลงท่านี้ พอมันไปถึงกลางเรื่อง
เออ
พอมันไปถึงกลางเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่า ปกติไรเดอร์เนี่ยกลางเรื่องมันจะเป็น power up ร่างสอง
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
พอมันพอไอ้นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความที่พระเอกแม่งเป็นสองคน
อืม
อืม
การ power up ร่างสองของมันเนี่ยก็คือแม่งไป power up ทางฝั่งฝั่งธาตุที่เป็นฟิลิป
อ่า
แล้วแม่งกลายเป็นไอ้ตัวนี้
ไปไหน
ตัวไหนตัวไหน
อยู่นี่
อ่า นี่
เฮ้ยอะไรวะมีไดโนเสาร์ด้วย
แม่งเป็นไดโนเสาร์
เป็น memory ไง
อ่า
memory
ไอตัวเนี้ย มันคือ มันอยู่ใน
เฮ้ยไม่เคย
มันเป็น memory ชนิดหนึ่ง
แต่อันนี้บอกก่อนมันมันเป็น DX นะครับไอ้ตัวนี้เป็น
อ่าแต่มันเล่นกันได้
แต่มันเล่นร่วมกันได้ใช่ไหมคือคือ
DX เล่นร่วมกันได้
DX กับ CSM เล่นเล่นอุปกรณ์เล่นด้วยกัน
ใกล้เคียงกัน
ใช่เพราะว่ามันเป็นขนาด
ได้ แค่แค่ทำให้ ไอตัวเข็มขัด CSM ทำให้มันสมบูรณ์ขึ้น
ต้องบอกว่ารุ่น รุ่นรุ่นพวกนี้เล่นด้วยกันได้แต่อย่างแบบ
ถ้าเป็นรุ่นหลังๆไม่ได้ละ
พวกไฟ หรือว่าอากิโตเอ่อคูกะอะไรเงี้ยบางอย่าง
ไม่ได้เหรอ
DX เข้าไปเล่นกับไอ้นี่ไม่ได้เพราะ
เข้าไปเล่นไม่ได้
เอาเหรอ
ว่าขนาดมันคนละขนาด
อ่า
อ่
ใช่
อืม
า
อ่ะไอเนี่ย มันจะเป็นร่างของว่าของของของตัวฟิลิปแล้วฟิลิปอาจจะเป็นร่างหลักที่ไม่ใช่โชทาโร่
อ่า อ่าอ่า
อืม
อ่ะแล้วตอนที่แม่งไปหาคือมันอยู่ในนี่อยู่แล้วถูกไหม อยู่ในรังของมันเก่าอ่ะ
อืม
มันเหมือนมันสร้างไว้แล้วอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วพอถึงไอ้นี่เสร็จปุ๊บแม่งอยู่ดีๆยังไงไม่รู้แม่งกระโดดกระโดดกระโดด
มันกระโดด กระโดด
ไม่
มา
กระโดดมา
เหมือนตัวเนี้ยมันเป็นตัวคุ้มครองของไอ้ตัวฟิลิป
อ่าฟิลิป
ฟิลิป
มาตั้งแต่ต้นแล้ว
คุ้มครองของพระฝั่งนี้
ใช่เพราะว่าเหมือนฟิลิปมันเป็นบุคคลพิเศษที่เกิดจากการทดลองอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
ใช่ อ่าอ่า
อ๋อแล้วอันนี้เป็นตัวคุ้มครองอยู่
แล้วไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวคุ้มครองไอ้ตัวนี้อีกทีหนึ่งเหมือนว่า
ใช่
อ๋อ
เป็นเป็นผู้อ่าเป็นบอดี้การ์ดอ่ะ
บอดี้การ์ดของ
อ่า
อ่าประมาณนั้น
ฟิลิป
มาคุ้มครองฟิลิป
อ่าทีนี้พอไอ้นี่มันตกอยู่ในอันตรายเมื่อไหร่นี่ก็จะโผล่
แล้ว
อันนี้ก็จะโผล่
มา
ถูกต้อง
มาช่วย
ถูกต้อง
อืม
ก็เป็นการ
แล้วทีนี้
power up ร่างของดับเบิล
ตอนแรกมันยังใช้ไม่ได้นะ
ดับเบิล
อ้าวเหรอ
ตอนแรกมันยังใช้ไม่ได้ก็มันมันมันไปนี่กับโชทาโร่ไง
แค่แค่มาช่วยแค่มาช่วย
อ่า ช่วยเหรอมีป่ะ
หรือว่าแค่มา
มี
อ๋อ
accompany
มันมัน
ขออีกรอบขอโทษ
เอาต่อ
มา มันมาช่วย
ไม่
มันมาช่วย
ไม่มันมันมันคือมันอยู่ที่เออเขาเรียกไงถ้าเกิดสมมติฟิลิปตกอยู่อันตรายมันออกมาช่วยไงเพราะว่า
เวลา อืม
อ่า
เพราะปกติอะฟิลิปมันจะอยู่ในอยู่ในในฐานเพื่อหาข้อมูลใช่ไหม
อืม
อ่า
อ่า
แต่พอหลังๆออกมาสู้ด้วยเนี่ยดังนั้น
อ่า
มันก็
พอตกอยู่อันตรายไอ้นี่มันก็เลยออกมา
ฟิลิปฟิลิปจะสู้พลังต่อสู้เขาจะไม่ค่อยมี
อ่าอ่า อ๋อจะแค่แค่แค่ฉลาด
ไม่เหมือนโชทาโร่ อ่าแค่ฉลาด
แต่ว่าไอโชทาโร่เนี่ยจะสู้เก่งเป็น
ก็
สู้เก่ง
นักสืบสายสาย
คือแบบบู๊ได้เลยหมาย
อ่าบู
บู๊
ถึงว่ายังไม่แปลงร่าง
สายบู
อันนี้สายบุญอ่
ก็บู๊ได้อะไร
อ่า
า
ได้อันนี้มันอันนี้ไม่ได้
อ่า
อ่าโอเคโอเค
โชโชทาโร่เขาเป็นนักสืบ
อ่าฮะ
จับแมว
จับแมว
สืบแมวแมวหายสุนัขหายอะไรอย่างเงี้ย
นี่จินตนาการแบบโคนัน
จริงๆนี่จริงๆนะ
<laughs> สืบแมวหมาหาย
เนี่ย อ่าเวลาฟิลิปโดนกระสุนโดนอะไรเนี่ยเขาก็จะมาบังปุ้งปุ้งปุ้งอ่ามันก็
อ๋อมาคอยเป็นบริการดให้
มาบังให้
มันก็จะร้อง
อ๋อ
นี่แหละครับ
อืม แล้วมันมีลูกเล่นอะไรเนี่ย
มีลูกเล่น
ก็
ตัวเนี้ย
ก็เนี่ยครับเป็นลูกเล่นนี่คือมันแปลง
ตัวนี้
เอาเลยโอ๊ต
นี่อันเป็นมันก็จะแปลงเฟิร์บ
แปลง มันแปลงแปลงไว้นี่ได้ไง นะครับ
อ๋อก็เป็น memory card
เนี่ยเป็นเมม ได้
เป็นเป็น
อันใหญ่เลย
ใช่มันก็จะเป็นเมมมันหนึ่งเนี่ย
memory อันใหญ่
แล้วเสียบ
เห็นปะ
อ่า
เข้าไป
เสียบเข้าไป
ใช่เนี่ยครับ
เสียบไว้ในเข็มขัดหรือเปล่าหรือ
ใช่
ใช่เสียบมันในเข็มขัด
ว่า
เสียบอันนี้เสียบให้ดู
อ๋อ
อันนี้สลับกันก็คือ
ก่อนนะครับ อันนี้โจ๊กเกอร์เมื่อกี้พี่หลับไปแล้วใช่ไหม
อ่ะหลับแล้วตอนนี้ตื่นแล้ว
อ่าผมหลับบ้าง
แล้วตอนนี้หลับแล้ว
เดี๋ยวไม่มีคนแปลงร่าง
ทางฟิลิปเป็นคนใส่เข้าไป
อ่า ฟิลิปเป็นคนใส่เข้าไป
ปึ้งแล้วก็
เนี่ยแล้วก็
เขาก็จะพับ
มันมันจะพับอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็จริงๆไอเนี้ยมันจะมันจะเขี้ยวมันจะเด้งในหนังมันเขี้ยวมันจะเด้งมาเลยครับ
อ๋อเท่ว่ะ อ๋อ
อืม
เนี่ย
ในหนังพอใส่ปุ๊บเขี้ยวมันจะเด้งออกมา
มันจะเด้ง
อ่า
พี่พี่หยบนิดนึง
ครับผมอ่าเขี้ยวเขี้ยวมันก็ไอ
เคี่ยวมันก็จะกระเด้ง
เนี่ยอันนี้
ตรงนี้มันก็เด้งออกมาปึ้ง
ใช่ทีนี้ไอเนี้ยเวลาเนี้ยใช้ไม้ตายก็คือกดตรงนี้เลยเนี่ย
สามที
อ๋อ
ทีหนึ่งทีหนึ่งอ่ะ
ทีหนึ่งก็จะมีไม้
ทีหนึ่งจะเป็นไม้ตายหนึ่งมันจะเป็นเฟือ
อ๋
เคียว
ใบมีดใบมีด
ใบมีดใบมีด
อแล้วพอสองทีก็เป็นอีกไม้ตายหนึ่ง
สองสองรู้จะเป็นตัวปลาปลาไอเนี่ย
ใช่สอง สองทีจะเป็น ที่หัวไหล่และเป็นมุมแมลง
ปลามุมแมลงไปอ่า
ดึงตึ้งแล้วก็ปา
อ๋อ
สามนี้ก็คือเป็น
เป็นมุมแมลง
maximum
อย่างนี้
maximum ใดก็คือท่าไม้ตาย
อ๋อ
อ๋อ no
นี
small
่
ประมาณนี้ครับผม
มันพี่เอกเขาแหละ
ได้เว้ย
สนุกเขาแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเขาชอบแล้วเนี่ยเขา
จินตนาการอยู่ฮะ
เนี่ยเนี่ย
เล่นแล้วสนุกแล้ว
นี่เขาจะเขาจะใช้ท่าเตะ
สงสัยไม่ได้ขายแล้ว
นี่ขายคนนี้เลย
โดนยึด โดนยึดกลับไปเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาวางก่อนจะหายไปสักอาทิตย์หนึ่งนะโอ๊ต
ขายคนนี้เลย อุ้ย ของหายแล้วครับเนี่ยมาเอ้พี่ของหายไปไหนวะ
เดี๋ยววันเสาร์วันเสาร์
อ่า
นี่นะฮะ
อ่า
แล้วก็ดึง
เนี่ยมันจะดู
มันจะดูเป็นอย่างนี้
ยากๆนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า คือชอบตรง
มันแปลงร่าง
เนื่องจาก
ที่แบบเสียบแล้วมัน
มันเท่
มันเป็นเม
แล้วบิดลงมา
มันบิดตรงเนี้ย
มพิเศษอ่
เออ
อ่าแล้วเป็นหน้า
นะ แล้วก็มี
า
เป็นหน้าสาวแล้วมีเด้งมา
แบบดึงขา
อ่า
อะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวไม่นานอ่ะเดี๋ยว
อันนี้
ถ้ามัน
มัน
ก็เป็น
มีตัวที่แบบเสียบแล้วเด้ง
เดี๋ยวออก
ก็เจ๋งดิ
เสียบได้ ไม่เดี๋ยวคือตอนเนี้ยมันมีจีนอ่ะทำงานก๊อปมาแล้วมันเด้งได้
อ๋อ
เอ้ยจริงอ่ะ
อ๋อ
และและทีเนี้ยไอตัวของแท้อะที่เคยออกมายังไม่เด้งทีเนี้ย
อืม อ่า
อ่า
เดี๋ยวมันจะต้องทำรุ่นเด้งแน่นอน
ต้องทำมาสู้ใช่ไหม
รู้กันอยู่ว่าบันไดมันกักเดี๋ยวเขาก็
อ่าอ่ากักกัก
ทำออกมาอยู่ดี
เฮ้ยแต่ double นี้มันก็หลายปีแล้วนะ
ปีสอง
พันสิบ
พัน
มันก็ยัง
สิบอ่าสองพันสิบ
ไม่ไรไร
มันก็ยังทำกลับมาอีกนะ
ไรเดอร์มันเท่าไหร่สิบกว่าตัวแล้วนะใช่
สิบกว่าปีแล้วเออ
อืมสิบกว่าตัวละ
มันก็ยังกลับมาทำอีกรอบ
เขาขายได้เรื่อยๆครับเพราะว่าเอาเคยออก DX ไปใช่ไหมอย่าง
อ่า
นะ
ล่าสุดเนี่ยคือมีประกาศขายตัวเนี้ยเป็นรุ่น Super Base ก็คือสีเนี่ยเหมือนเหมือน CSM เลยแต่ว่าลูกเล่นก็คือเป็น DX
อ๋อ
อ่า
อ่า
ทีเนี้ยผมยังยังยัง
อ๋อแค่แค่ยอมสี
ไม่แน่นะเผลอๆแต่ DX อ่ะไอไอตรงเนี้ยที่มันไม่เด้งอาจจะเด้งก็ได้นะ
มันอาจไป
อื
เพราะว่าอะไรมัน
ม
อ๋อ
มันลงเป็น Pre-Bandai มันไม่ได้ขายเป็นปกติ
ไม่มีทาง
อ๋อ
ราคาอัดเต็ม
อืม
ไม่มีทาง
อืม
อ่าพี่สุดบอกไม่มีทาง
มันให้มันให้ไอ้
เอาไว้
Super Best ที่มันคืออะไรรู้ป่ะ Super Best อ่ะมันทำเหมือนฉลองเออ
เอ่อ รีผลิต
ฉลองครบรอบ
เอ่อ
ฉลองครบรอบมันมันมันนี่มันไม่ทำซ้ำไงมันเลยไปออกคอลเลคชัน Super Best แล้วมันก็จะเพิ่มส้นตีนอะไรขึ้นมา
อืม เนี่ยไม่อันนี้เปลี่ยนสีเป็นเป็นสี CSM
ตอนตอนนี้กำลังสับบันไดอยู่ใช่ไหม
ใช่
<laughs> บางทีก็ชอบบันไดบางทีก็เกลียดบันได
ก็ ไม่แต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 ่เข็มขัดอะ Super Best เนี่ยที่คำว่า Super Best เนี่ยที่มันในเนี่ยคือมันทำให้ดีขึ้น
อืม อืม
อืม
อย่าง Decade เนี่ยตอนแรกออกการ์ดสิบใบ
ใช่
อ่า
Super Best จะออกมาเป็นยี่สิบใบ
อืม
อ่าใช่
อ่า
Double Super Best เนี่ยจะเป็นจะเป็นสี่
อ๋อแล้วแล้วการ์ด การ์ดไม่ใช่กระดาษแล้ว
ใช่เป็นพลาสติก
เออเป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกใช่ไหม
แล้ว Double เนี่ยจะให้มาหมดเลยหก mem
อื ม
Super Best แล้วมีโอ๊ต
อ๋อให้ครบเลยอ่า
โอ๊ต Super Best นี่ก็คือครบทุกชุด
เอ่อได้สามร่างเก้าเหรียญก็คือร่างแดง
เก้าเหรียญเก้าเหรียญเก้าเหรียญอ่าเก้าเหรียญ
อืม
แดงเขียวแล้วก็เหลือง
อืม
อืมก็ได้มาครบ
อืม
แต่แต่มีแต่ Super Best มีแค่นี้นะที่เห็นโฟเซ่ยังไม่มา
อืม
วิสานยังไม่มา
ยัง ยัง
อืม
แล้วมันก็ออกเนี่ยมันออกวนซ้ำอยู่แค่นี้แล้วก็จะมาออก
อืม อืม
แล้วก็ตอนแรกมันใช้ Super Best พอหลังๆเปลี่ยนเป็น
อ่า
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีก็แบบโคนอสเอ่อ
ครบรอบยี่สิบปี
อ่าพวก
ซอมบี้บัคไวเซอร์เอ่อตัวอะไรวะตัว
อ๋อ
double ก็มียี่สิบปี เออ
อ๋อ
ยี่สิบปี double อะไรเงี้ย
ก็คือค่อยๆทยอย
เอ๊ะสิบสิบปีหรือยี่สิบสิบปีมั้งหรือยี่สิบ
ไอ
พี่เอกจริงๆอ่ะมันต้องใส่โจ๊กเกอร์ด้วยนะมันต้องเป็นฟังโจ๊กเกอร์
ปีไม่รู้รุ่นที่มันเรียก
มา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 นั่งมานั่ง
เอออยู่นี่นะขี้เกียจแล้วเดี๋ยวลูกค้ามา
เดี๋ยวลูกค้ามา อ๋อคือนั่งตรงนี้บูมลูกค้ามาเลยไง
กำลัง กำลังมัน
ก็คือไม่นั่งละ
ก็ดีแล้วจะได้ลูกค้าจะได้มา
ใจเย็น
กำลังมัน
เยอะ
ใจเย็นใจเย็น
อ่ามันต้องเป็นแฟรงค์โจ๊กเกอร์
ๆอ๋อแฟรงค์โจ๊กเกอร์
เมื่อกี้ ต่อเรื่องมันจะมีหน่วง หน่วงเวลา memory เพื่อไม่ให้มันพร้อมกัน
อ๋อถูกต้อง
อืม
อ่ะเราจบที่เราจบที่แฟรงค์
จบจบ
อ่ะไปต่อ
อันนี้เวลาเอาขึ้นนี้ก็คือดึง
ได้แล้วก็ค่อยพับขึ้นมาปุ๊บ
ต้องพับก่อนแล้วค่อยดึงออก
แล้วก็ดึง
ใช่
ถูกต้อง
อืม
ทีนี้ ทีนี้ ร่างสุดยอดของมันคือ Extreme
Extreme
F Extreme Memory
เอสตีมมายังไง
Extreme Memory เนี่ยมันเกิดจากที่ฟิลิปเนี่ยมันมันคิดสูตรที่อะไรสักอย่างหนึ่งมั้งถ้าพี่จำไม่ผิด
Extreme
มัน
แล้วมันก็คำนวณออกมาเป็นในตัวเนี้ย
เหมือน
ไม่ไม่ใช่ มันตันแล้วตัวนี้มันบินมาเอง
ประดิษฐ์ มันมันต้องคิดได้ดิพี่ผมถ้าผมจำไม่ผิด
ไม่ไม่ใช่มันไม่ได้คิดมันบินมาเอง
มันเป็นนักประดิษฐ์เงี้ย
ตอนฟิลิปมันชอบนอนหลับใช่ไหม
อ่า
เวลามันแปลงร่างเสร็จมันนอนหลับใช่ไหม
อ่าแปลงเสร็จก็นอน
ไอ้นี้มันก็มาช่วยไง
ไม่ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะตัวเนี้ย
มันใช่เป็นพวกเดียวกันปะ
มันก็มาเอาฟิลิปมา
จริงๆตัวเนี้ยมันเหมือนว่าเหมือนถูกเขาเรียกอะไรถูกถูกสร้างไว้อยู่แล้วเหมือนกันแต่ว่า
อืม ใช่
มันยังใช้งานไม่ได้หรืออะไรไม่รู้สักอย่างเลย
มันยังไม่สมบูรณ์
อืม
เออแล้วจนถึง ถึงช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนฟิลิปมันมันอะไรตัดเขาเรียกตรัสรู้ได้มั้ง
มันตัน
เข้าถึงเข้า
อ่า
มันก็เลยเออเข้าเข้า
ถึงไงเข้าถึง
มันก็เลย
อ๋อพอพอ
ฉลาดขึ้น
มา
พอมันสลบไปมันก็
เหมือน
แต่คือจริงๆ
เข้าเข้าฌานงี้ปะ
ตัวนี้
จริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เข้าชาแล้วร่างมันยังอยู่ไงร่างกายมันยังไอไอตัวเนี้ย
อ่าอ่ามันก็เข้าไปแบบสื่อสารกับพวกนี้ได้
บินแล้วก็มาดูด ไม่ให้มันมาดูดร่างของฟิลิปเข้าไปไว้ในนี้
แต่จริงๆตอน ตอนที่มันแปลงร่างอ่ะถ้าพี่จำไม่รู้มันจะอยู่บนสะพาน
อ๋อ
อืม
แล้วมันไปเจอกับศัตรูที่เก่งมั้ง
อืม
อ่า
แล้วมันมันยังไงวะมันเป็นมันเป็นโจ๊กเกอร์อย่างเดียวหรือว่ามันเป็น
ไม่ไม่คือคืออย่างนี้อย่างอย่างเงี้ยมันใช้สองร่างในการแปลงร่างใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
นั่นหมายความว่าวิญญาณอ่ะรวมกัน
อ่า
ในร่างเดียว
ร่างเดียว
อ่า
แต่มันยังไม่ได้รวมกันสมบูรณ์ไง
อ่
ไอ้
อืม
อ๋ออ๋อ
ตัวเนี้ย
า
อ๋อมันยังเป็นครึ่งอยู่
เป็นสื่อกลางเพื่อให้ให้ทั้งสองคนอ่ะ
มาอยู่ในตัว
มาเป็นร่าง
มาอยู่
เดียว
เดียว
มาเป็นร่างเดียวโดยสมบูรณ์ก็เลยเป็นร่าง
ร่างเดียวกัน
อ๋อแล้วก็
สุดยอด
อ่าเป็นเลยเป็น
ใส่ทีเดียว
อืม
อ่า
Extreme
จบเลย
มันก็เลยเก่งขึ้นเพราะว่า
อ่า
อ่า
เอ่อทั้งร่างทั้งวิญญาณรวม
มันสมบูรณ์
มันอยู่
อ่
กันเป็นร่างเดียว
รวมกัน
อ่า
า
ใช่ร่างมันจะ
อ่า
ก็คือร่างของไอ้ฟิลิปอยู่ในนี้แล้วก็วิญญาณของไอ้
อยู่ในนี้ ใช่
เออมั้งรู้สึกว่า
นั้นมาอยู่ด้วย
อยู่ด้วย
ก็คือเป็นสมบูรณ์แบบ
รู้สึกว่าไอเนี่ย รู้สึกว่าไอไอไอ Extreme เนี่ยมันในที่เสร็จปุ๊บมันจะดูดฟิลิปเข้าไป
ถูกไหม
ใช่
อ่า
แล้วพอดูดฟิลิปเข้าไปเสร็จปุ๊บมันพอตอนมันรวมร่างอ่ะมันก็ต้องไม่ไม่ไม่มีใครสลบแล้วไง
เอา
อ่า
อ่า
ก็คือฟิลิปก็อยู่
เออถ้าจำไม่ผิด
ก็ฟิ
ในนี้
ถูกต้องถูกต้อง
ลิปอยู่ฟิลิปในอันนี้และนั่น
ก็ไอ้นั่นก็เป็นตัวร่างหลัก
ใช่
ถูกต้อง
ก็เป็นตัวมาใช่
มันก็คืออยู่รวมอยู่ด้วยกัน
มันก็บินอย่างนี้
และจริงๆคือนะถ้าถ้าตามในหนังก็คืออันเนี้ยมันมันใส่คาไว้อยู่และ
ทั้งคู่ ใส่
อ่า
ไอเนี้ยลงมา
คา
ลงมาสวม
แทนเลย
อ่าแ
ถูกต้อง
เออ
ต่แต่ของจริงคือต้องถอดออกก่อน
ต้องถอดออก
ถอดถอด ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พี่เอกลองใส่เลยไหม
ลูกเล่น ลูกเล่นเขาก็จะ
ไม่
พี่เอก
อย่างนี้
เพราะว่าอ่า
ต้องยืน
เนี่ย
พี่เอกต้อง
อ่า
ลูกเล่น
ยืน
พี่เอกต้องยืน
ครับ
เออลูกเล่นมันก็คือเนี่ย
อ่า
อ่า
มันก็คือเป็นสีฝั่งเดียว
เนี่ยครับเรากดได้
อ๋ออันนี้สีสีเขียวก็เป็นของอันนี้
จะมีสองเสียง
อ่ะเห็นป่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีอ่าสีม่วงอ่าคู่นี้เลย
อ่าใช่ก็คือคู่นี้นั่นแหละ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือมันรวมรวมดูดวิญญาณฟิลิปมาแล้ว
นี่ อ่า
แล้วก็เสียบ
แล้วมันก็จะเข้าไปนี้
อือหือ นี่ นี่
เอาละ เริ่มอินแล้วเริ่มอินแล้วเริ่มอินแล้ว
โอ้โห
เริ่มอินเริ่มอิน
แล้วตรงนี้ก็จะหมุนเนี่ยเห็นไหม
ตัวนี้จะหมุน
ตรงนี้หมุนด้วย
เออเออเออมันหมุนด้วย
เออ
แล้วเขาเขาก็จะมีอุป
เสียงเสียงอลังการ
อุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อไปเก็บ memory อย่างนี้ มันจะเป็นดาบปริซึม
เอ่อ อันนั้น <laughs> ไม่มี
ไม่มี <laughs> เนี่ยฮะ
อันนั้นไม่มีครับ หมดชั่วคราว อันนั้นเป็นอาวุธไง
อ่ะ มัน
อันนั้นไม่อยู่ใน part อาวุธไง
มัน
อ่าในพวกอาวุธของของไรเดอร์
มันใช้ max maximum ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ได้เนี่ยก็คือเนี่ย
อ๋อเออใช่ใช่
ไม้ตายก็คืออย่างนี้เลยแล้วก็เนี่ยคือไม้ตาย
แล้วมันก็ปล่อยปล่อยนี้เหรอ
เออก็เป็นแม็กซิมัม
ใช่เนี่ย maximum
และ
อ่
drive ก็คือ
ไอเมม
เออ
ไม้ตาย
า
ใช่
เลย
แล้วก็หมุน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 
ใช่
และไอเมมหาเนี่ย
หมุน
อืม
ไอเมมหาเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในปีซึมแล้วมันจะเรืองแสงไง
ปริซึม
อ๋อ
เออไอไอถ้าพวกเนี้ยก็
เป็นโล่
พวกนี้ก็จะไปรวมกันอยู่ใน
เป็นไม้ตายมันจะมีหลาย
ดาบ
อ่า
แบบอันนี้
อ่า
ใช่
ไม้ตายแบบเอ่อ
แบบ
แบบ
Rider Kick
อ่าปึ้งแล้วหมุนหมุนแล้วก็ Rider Kick ใช่ไหม
Rider Kick อันนั้นจะเป็นไม้ตายแบบ ควันกับ
อ่า
ปล่อยแสง
อันนี้คือใช้ร่างกายสู้
อืม ใช้ร่างกายสู้
อันนี้ใช้อาวุธสู้
ใช่
ประมาณนี้
แล้วรุ่นใหม่ๆมันยังเป็นแบบนี้ไหม ดีเอ็กซ์ Rider
โอ้โหหนักกว่านี้อีก
เออเยอะแยะ
หนักกว่านี้อีก
โอ้โห
มากมายแบบ
นั้น
แบบ
นี่แค่อารัมภบทของการมาเยือน Kyozaki Toys นะ
อุ้ยเยอะ
นี่ดับเบิล
ไม่ใช่มึงอะมา
ถ้า
มีมากกว่านี้
เคียวซากิมันมาเยือนเรา
อ๋อเหรอ
เอาเขาจะยกช่องให้แล้วครับทุกคนตายแล้วผมทำไงวะเนี่ย
นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ให้ให้ให้
เอาไปไหนละ
เดี๋ยวผมจะบอกว่าดับเบิลว่ามันแล้วนะ
เออ
ถ้ามีโอ๊ตมานะโอ๊ตโคตรมัน
ไอที่ใส่เหรียญเหรียญเหรียญป่ะแล้วชิง
เอาเอาซี เอส เอ็ม เลยไหมล่ะเอา CSM เลยไหมล่ะ
เออ ไม่ไม่ไม่ต้อง
เอ๊ะ
ดีเอ็กซ์ ก็พอเพราะว่าโอ๊ตมันต้องรูด
อุ้ยแต่
ได้ไหม
เนี่ย
ไม่แต่ CSM มันมันมีเหรียญพิเศษที่ไม่มีใน
อ๋อถ้า
ดี เอ็กซ์ ด้วย เอานั้นเลยนะ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้า
ไม่ไม่กำลังกำลังมีแผนว่าจะสั่งมาเติมอยู่แล้วไง
ถ้าถ้าเจ้าของสินค้าเอามาให้รีวิวเราก็ยินดีอะครับใช่ไหมพี่เอก
แต่ว่าเราอาจจะรูดค่อยๆค่อยๆค่อยๆรูดนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เอกรูดงี้เลย
ค่อยๆ
กึ้งเลย
แบบ เลย
ค่อยๆรูด
อันนี้
รูดแบบ เอ ซีเลย
นะ
อันนี้สตาร์ทสตาร์ท
กึ้งเลย
มึง น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวว่าน้ำตาไหล
น้ำตาจะไหล
ร้องไห้แล้วครับตอนนี้
บอกเฮ้ย
ไม่แต่แต่แต่ CSM มันดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องรูดแบบ ดี เอ็กซ์ ก็ได้ไง
อ่าไม่
เบาๆผ่าน
มันแค่แค่
มัน
มัน
แค่
มันผ่าน
มัน
ผ่าน
สแกนได้ใช่แบบไม่ไม่ต้อง
สแกนแล้วมันพอ detect ได้มันก็จะมีมีเสียงออกมาให้ใช่ไหม
แล้วเสียงเสริงอะไรของโอ๊ตอ่ะ แม่งสนุกอ่ะสนุกอ่ะ
อ๋อดัง โอ๊ต
อ่า
ไม่อันเนี้ยคือตัวเนี้ยมันยังเป็นแบบรุ่นที่มันยังไม่ใส่ บี จี เอ็ม ไง
อ่า
ครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวที่เราจะเล่นต่อต่อไปมีแบบเสียงนักแสดงมีเสียงดนตรีอะไร
เสียงมันจะ ชัดกว่านี้ใช่ไหม
อืมอืม
อย่างเงี้ยมันจะแบบไอ้นี่เดี๋ยว
โอ๊ตเหรอ
เออ
ฮะ
โอ๊ตเหรอ
ใช่อันนั้นก็มีแล้วนะ
อ๋อ
CSM นี้ออกมาเกือบทุกทุกรุ่นยัง
ยังยังไม่ครบครับแต่ออกมาเยอะมาก
ยัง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 
ออก
แบบ
ตั้งแต่วีหนึ่ง
มาไล่ละ
เลยปะ
วีหนึ่งมี
วีหนึ่งมาแล้ว
ไม่
วีหนึ่งมาแล้ว วีหนึ่ง วีสองรวมกัน
วี หนึ่ง วีสอง เหมือนกันคล้ายๆ
วีสามเปิดพีแล้วยังไม่ออก
เปิดปีแล้ว
อ่า
วีสี่เนี่ยล่าสุดก็คือต้องไปซื้อที่ที่หน้า
วีสี่
หน้าร้านสักที่หนึ่งในญี่ปุ่น
อ๋อ
อ๋อไม่ต้อง
อ๋อ
ที่ที่นี้มีไหมมาซื้อที่นี้ได้ไหม
ซื้อแม่งหรอก
อ๋อจะมาใครสนใจก็พีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการมาให้
โอเคโอเค
อ่าแล้วก็ วี ห้า วี หก อะไรเดี๋ยวคงตามมา
เดี๋ยวทยอยตามมาแสดงว่าเขาเขาทำพวก
เพราะว่าดูแล้วมีแผนอย่างเงี้ยมันออกมาเรื่อยๆ
พวกเฮเซก่อนแล้วค่อยมาย้อนทำโชวะเหรอ
ก็จริงๆที่โชวะโชวะยังทำช้าเพราะว่ากระแสด้วยเด็กรุ่นใหม่เขาจะชอบเล่นแบบเฮ้ยพอมันมีอะไรลูกเล่นที่มันมากกว่าเดิมเนี่ย
ใช่ไหม กระแส ต้องมีพวกกิมมิกอะไร
อ่า
อ่าเขาก็เลยชอบแบบนี้
ใช่ไหม
ต้องสลับไปทางนู้นด้วย
แล้วพอ อันเดิมๆที่เป็นเขาเรียก
เอ่อ
original มันเสียงน้อยมันลูกเล่นน้อย
โชวะมันมีแค่หมุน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 
เออแล้วแล้วตั้ง
อ่า
หมุน
โชว์
อ่าอ่าอ่า
แค่นั้นเนาะ
ตั้งตั้งตั้งโชว์เฉยๆเขาก็เลยไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย
ตั้งโชว์เออ
อืม
ครับมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปตามยุคเนาะคนแบบพอ
อ่าเออก็จริง
ใช่
เทคโนโลยีมันว้าวอะไรเงี้ยเขาก็อยากได้ที่มัน
อ่า คือมันมีลูกเล่นมีอะไรเนี่ยพอพอ
ว้าวขึ้นอีก
อืม
สูงไป
ใช่
อืม
อย่างล่าสุดล่าสุดก็มีอีกแบบ
เดี๋ยวตัด เดี๋ยว เดี๋ยวตัดคลิปนี้ลงคลิปแรกเลย
เออ
ไม่
อืม
เดี๋ยวตัดเลย
รอบหน้าเดี๋ยวเอาเนี่ยไอ้ CSM Black Sun เนี่ย
อ่า
เดี๋ยวให้
อ่า
ไม่เอาไม่เอา
ให้ให้พี่หนุ่มมาแปลงร่าง
แบ็กซันแบ็กซัน
อ๋อซีไอไอแบ็กซันไอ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 นั่นน่ะเหรอ
เออใช่ที่มีสแกนเดี๋ยว
ไอ้ที่เป็น
ไอโหด
ให้ลอง
เป็น
อะเหรอ
ทำแปลงร่าง
เคี้ยวๆนะเหรอเฮ้
อ๋อ
อันนั้นดีกว่าเราเล่นแบบไฮเทคเลยเออเนี่ยเขาเขาท่าแล้ว
ย เนี่ย
นี่คืออะไรนะ
แบ็กซันแบ็กซัน
แบ็กซัน
ทำอะไรต่อทำอะไรต่อทำท่าอะไรต่อ
ผมก็ไม่รู้มันจะกำทำไมก็ไม่รู้
งั้นนะเล่นยากครับลูกค้าบอกซื้อไปแบบเขาสแกนสแกนแบบไม่ตรงอะไรเงี้ยจังหวะไม่
เนี่ย
อืม
เนี่ย
ตรงอะไร
อื
เห็นไหมบอกแล้วให้
อืม
ม
รีวิวผมขัดบอกแล้วว่ามันก็ไม่เชื่อ
อ่า
เออเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่มันแบบเฮ้ยแปลกเนี่ยนี่เขาเขาเขาไม่ถอดเลยเขา
พี่เอกลืมใจอะไรไหม ไม่ถอดแล้ว
นี่เขาไม่ถอดอุตส่าห์เอามาตั้งสาย
เออ
<laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวกลับบ้านอย่างนี้เลย
เอาเอาเอา
นี่จริงๆอันนั้นก็มีแท่นวางก็มีนะ
เออ
เอาเอา
เออ
ไม่เป็นไรเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำอีกมัน
เออ
เออ
เดี๋ยว
ก็มันก็มีความสนุก แล้วยิ่ง
อ๋อ
ยิ่ง
ก็พี่ไปซื้ออะไรงานปั้น
ยิ่งเราเนาะ
พี่ไปซื้ออะไรงานปั้นจอย
ผม
ก็กูขายหมดแล้วไง
ทอย
เออขายหมดแล้วด้วย
เนี่ยก็พี่ไม่ได้เสพไงไอ้ของมีเสียงมีไฟอ่ะพี่ไปซื้ออะไรอ่ะมาตั้งโชว์
ไม่ได้หลงแสงสีเสียงไง
ไม่เป็นไร
เมาอย่างเดียว
โห
นี่ไงเดี๋ยว
สวย
เดี๋ยว
เข็มขัด
สวย
หน่อยที่ลูกค้า
ก็สวย
วี ไอ พี แล้วครับ
เข็มขัดก็
สวย
เส้นเลยอะ
สวยนะ
อ่า
เนี่ย
ไม่แต่สายสายนี้มันมันมีการเย็บมาจริงๆมันไม่
เดี๋ยว
อืมอืม
ได้ขนาดนี้
อืม อ๋อเขาต่อเพิ่ม
เอา
จะต่อเพิ่ม
เอาเอาพอแล้วพอแล้วเอาปิด
อ่ะ
อืม
คลิปแล้วเดี๋ยวลูกค้าไม่
ประมาณนี้แหละครับ ก็นี่คือลูกเล่นของพวกเข็มขัดไรเดอร์
อ่า
และนี้เราเริ่มกันที่
อ่า
double
ครับ
อืม
ก็สนุก
นี่เดี๋ยวจะมาเรื่อย
อ่ามาเรื่อยๆมา
ก็ใครสนใจ
ๆมาเรื่อย
เรื่อยๆสนใจแวะมาดู
ใครสนใจเดี๋ยวเข้าไปในเพจเลย Kyozaki Toys อ่ะ
อ่าฮะ
ๆอืม
ไปถามมันส่วนตัวเลยไอ้เหี้ยมึงส่งมาถามเพจกูกูก็ไม่รู้จะตอบไงแค่
อ่า
พี่มีเข็มขัดอะไรมั่งครับ อ๋อบอกบอก บอกมีครับมีหลายเส้นครับเอ่อพี่ครับ
ถ่ายให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อยากอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างครับถ่ายให้ผมดูหน่อยได้ไหม
เอาจริงนะครับคือแบบอยากได้อะไรอ่ะให้บอกเป็นระบุไปเลยดีกว่า
ระบุมาเลยได้
เออ
อย่าอย่าอย่าไปแบบว่าเอ้ย
ไหม อยากเห็นก่อนใช่ไหมมันมันกว้างมากอ่ะ
พี่มีอะไรบ้าง ซึ่งมันมีอะไรบ้างเนี่ยอะไรบ้างนี่คือแบบเยอะมากเลยครับแล้วพิมพ์ไม่หมด
ซอย อย่าว่าแต่เข็มขัดเขาบอกพี่มีหุ่นเหล็กอะไรบ้างไหมครับมันตอบไง
ก็แม่งคำถามปลายเปิดผม เจอคำถาม
มือออกมาดูเลยเนี่ย
ไม่ใช่
ทางร้านก็
เจอคำถามปลายเปิดผมก็ปิดคำถามเลย ผมก็ปิดคำถามส่งรูปมาให้ผมดูแล้วกันครับอยากได้อะไร
โอเคโอเคปิดดีกว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าคนซื้อเลยเดี๋ยวก็ไม่มา
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเราบอกว่าเออแบบ
ไม่ไม่อยากให้เขาระบุครับเวลา
คำ
คือบอกมา
ถามตรวจสอบหรือว่าเช็คสต็อกอะไรเงี้ยมันจะง่ายขึ้น
อ่ามันจะได้ดูดู
เออเราจะได้แบบส่ง
พอ
ได้ตรง
ได้ถูก
ตอบ
ประเด็น
ไอ้นี่ไป
ได้ตรง
พอบอกบอกว่ามีอะไรบ้างทุกคนจะบิบแบงค์มากเลยครับ
เลย
มันจะไปไม่ถูก
ว่าแบบเฮ้ยแล้วแล้วลูกค้าจะเอาอะไรดีครับ
อ่า
อ่ะ
บางทีอยากได้ตัวนี้แต่ยังไม่มาแต่เดี๋ยวกำลังจะ
อ่ะเหมือน
ใช่
มาก็บอกได้
เหมือน
โอเคโอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับที่ช่อง
ได้ครับ
robocafe คร
ครับผม สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยจะได้ลองจะได้รู้ว่าแบบเผื่อพี่เอาไปดูย้อนเนี่ยว่า
อ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
เป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ดันลงไปทั้งคู่เลยดันไปเลยเออ
กดลงมาเลย
แล้วก็อย่างนี้
แล้วก็แยกแยกยังไงก็ได้พี่ไม่ต้องไป
แยก อย่างเงี้ย
สลับมือก็ได้ครับ เอออ่ะอันนี้มันจะหมุน
สะบัดอ๋อ
โอ้ หมุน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 ปล่อยพลัง
เขา
เขาเขินหรือเขาเหนื่อยไม่รู้
จะเขินทำไมเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็สนุกพี่
เดี๋ยวกูได้เล่นยาวแล้ว
พี่
ฮะ
ไอ้นี่เขาเรียกนี่
ป้ายยาป้ายยา
ป้ายยา ป้ายยา
อ๋อเดี๋ยว
โอ๊ตไม่รู้เหรอเทคนิคนี้
เดี๋ยว
เทคนิค
พี่เอก
โอ้ยไม่เป็นไร
ใช้กับไอ้สอย
ไม่เป็นไรไม่ต้องป้ายยาเดี๋ยวชอบเดี๋ยวเขาซื้อเนี่ยเหมือนเหมือนพี่หนุ่มอ่ะไม่ต้องป้ายยา
พี่หนุ่มเล่นยังไง
สายนี้มันเย็บเพิ่มด้วยเหรอ?